สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเอา สูตรหน่วยบนมาคำนวณให้ทุกๆท่าน เอาไปไว้พิจารณาไว้เป็นแนวทางครับ สำหรับสูตรหน่วยบนสูตรนี้ มันเพิ่ง หลุดไปงวดนี้นะครับ แต่ว่าหลุดข้างบนก็มาออกข้างล่าง มันมันก็ไม่ได้ หลุดไปซะทีเดียว แต่อย่างน้อยมันก็มายังมาข้างล่าง งวดที่แล้วก็ยังมามาสาม ก็เข้าไปที่ศูนย์สาม สูตรนี้มีอยู่ท่านหนึ่ง เขาเล่นสูตรนี้แล้วเขาก็ซื้อบนซื้อล่าง เพราะผมเคยบอกเขาไว้ว่าถ้าซื้อบน ก็ต้องซื้อล่างไปด้วย เพราะว่าเลขบางครั้งมันก็ขึ้นบนลงล่างก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม พอเราซื้อข้างบนมันก็ออกข้างล่าง ถ้าเราดักไว้ทั้งบนทั้งล่าง อย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้ เสียหายตรงไหน บางทีอาจจะได้ กำไรนิดๆหน่อยๆก็ยังดี ถ้าไม่ขาดทุน เราจะไปเล่นข้างบนอย่างเดียว ไปอัดหนักๆข้างบนอย่างเดียว บางทีมันก็เลขมันกลับไปกลับมาครับ มาครับ ท่านที่ขอสูตรนี้มาผมจะคำนวณให้ครับ จะใช้เลขของรางวัลที่หนึ่งเนี่ยครับ เนี่ย หกตัวเนี่ยบวกกันเป็นคู่ๆไป อย่างสามบวกหก เจ็ดบวกสาม สามบวกหก ก็ ก็จะได้เก้าศูนย์เก้านี่ครับ ข้างบนเนี่ยจะได้เก้าศูนย์เก้า เราเอาเก้าศูนย์เก้าตั้งไว้ก่อน แล้วก็ ใช้เลข หน้าครับ เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง คือสามสามหนึ่ง นี่ครับ เลขหน้าสามตัวนะ ครั้งที่หนึ่งใช้สามสามหนึ่ง บวกกันลงมาอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ได้สอง อันนี้ได้สาม อันนี้ก็ได้ศูนย์ แถวนี้ก็จะได้ สองสามศูนย์ นี่ครับ ตรงนี้ แล้วก็บวกกันลงมาอีกทีหนึ่งครับ สองบวกสามก็ได้ห้า สามบวกศูนย์ก็ได้สาม ห้าบวกสามก็ได้แปด ลบแต้มบวกแต้มครับแปดอันนี้เป็นเก้า อันนี้ก็เป็นเจ็ด นี่ครับ วันนี้ได้เจ็ดแปดเก้า ท่านอย่าลืมเอาไอ้ สามตัวข้างบนเนี่ย มาจับคู่กับตัวนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม อันนี้มันก็มาศูนย์สามอันนี้ก็ขึ้นข้างบน อันนี้มาอะไรครับ สองหนึ่ง ก็มีไม่กี่คู่เองครับซื้อบนซื้อล่างห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสอง สองศูนย์สองหนึ่งสองสองแค่นี้เองครับ อย่างน้อยๆมันก็มาแล้วครับคู่หนึ่ง ไม่บนก็ล่าง แล้ว ผมจะลองจับให้ดูนะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ได้ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สองหนึ่ง สองสอง สองสาม นี่ครับ ท่านมีเลขดับตัวไหนดับท่านก็ไม่ต้องซื้อครับถ้าท่านมีสูตรเลขดับ อาจารย์ท่านอื่นมาท่านก็เอามาตัดตรงนี้ได้ครับ อันนี้อันนี้จะได้น้อยชุดหน่อยนึง เพราะเลขมันซ้ำกัน ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองนี่ครับ อันนี้ก็เข้าไปข้างบน ก็เลขมันก็ออกศูนย์สามนี่ครับเนี่ย อันนี้ก็ได้สองหนึ่ง งวดที่ผ่านมา ก็มาออกข้างล่าง ส่วนงวดใหม่งวดวันที่หนึ่งทับแปดครับผมจะจับคู่ให้ ท่านไว้ดูผมว่าไป พิจารณาดูก่อนครับ ชอบไม่ชอบก็เอาไปดูไว้ก่อนครับ ก็จะได้ สองเจ็ด สองแปด สองเก้าผมว่าสองแปดอั้นแน่นอน เลขพระเจ้าอยู่หัว วันเกิด ของพระเจ้าอยู่หัวเราครับสองแปดแปดสองเนี่ย แล้วก็ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าอันนี้ก็จะได้ หลายชุดหน่อยครับเพราะว่า เลขมันไม่ซ้ำกัน ก็เหมือนกับอย่างชุดบนเนี่ยครับ อันนี้ท่านสามารถเพิ่มแต้มได้นะครับ จากหนึ่ง สอง สาม ไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็นสี่ อันนี้ก็เหมือนกัน ศูนย์ หนึ่ง สอง ถ้าเราบวกไปอีกแต้มหนึ่งเป็นสามเท่ากับว่ามันมาสามเห็นไหม ก็ยังมีสามอยู่ข้างบน อันนี้ถ้าเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นศูนย์ แต่ศูนย์ตรงนี้มันมีแล้ว ก็จะได้เลขอยู่แค่นี้ครับ สำหรับหน่วยบนสูตรนี้ ถ้าท่านชอบแบบไหนท่านก็ไปจับเอาเองครับ ดวงใครดวงมันครับอยู่ที่ดวงเราด้วยถ้าเราจับถูกมันก็ถูก อันนี้ผมแค่จับไว้ให้ท่านไว้เป็นแนวทางเพราะเลขมันมาแบบนี้ เนี่ย ก็เลยจับทิ้งไว้ให้ ก็ไปพิจารณาดูครับ คลิปนี้ก็เอาสูตรหน่วยบนมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆคนครับ เดี๋ยวจะคำนวณ สูตรมั่วกับสูตรปักหมุดให้ครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ